ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับทัวร์ลั่น ลั่นเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวการเปลี่ยนออปแอมป์นะครับของปรีหลอด ออปแอมป์ของตัวเดิมนะครับ ปรีหลอดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเบอร์ เดี๋ยวกลับหัวนะครับ เดี๋ยวก่อน หากล้องโฟกัสกัน NE 5532P นะครับ 2 ตัวนี้นะครับ NE 5532P ก็จะทำการเปลี่ยนออปแอมป์ตัวนี้นะครับ เป็นของแบรนด์แท้ BB นะครับ ผลิตจากประเทศเกาหลีนะครับ ก็จะใส่แทนเข้าไปนะครับ เป็นเบอร์ OPA 2604AP นะครับ เสียงแนวเสียงก็จะออกกลางเด่นนะครับ เบสหนานุ่มนวลประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะใส่เข้าไปในปรีหลอดตัวนี้นะครับ ก็เอามาให้ชมกันก่อนนะครับ ตัวนี้ซื้อมาเป็นประเด็นเลยนะครับ ตัวนี้ แม่บ้านหูอื้อนะครับ แม่บ้านบ่นจนหูอื้อนะครับ ตัวนี้นะครับ โดนไป โดนแม่บ้านบ่นนะครับ ก็จะทำโปรเจกต์นี้ก็จะจบแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรต่อนะครับ แม่บ้านสั่งห้ามแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ เกมครับผม ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ก็จะมารีวิวเสียงให้ฟังกันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ซื้อมา 3 ตัวนะครับ เอามาใส่ตัวนี้ 2 ตัว แล้วก็จะมาเอาใส่กับ DAC อีก 1 ตัวนะครับ ก็จะเป็นคลิปหน้าที่จะมารีวิว ที่จะมาอัปเดตให้กันชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้ที่ผู้ชอบเล่นเครื่องเสียงกันนะครับ ก็เป็นแนวทางกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะขอจบวิดีโอนี้ไว้ก่อนนะครับ ส่วนการถอดนะครับ ก็ดึงออกมาตรงๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมันเปลี่ยนได้นะครับ ถอดได้นะครับ ใช้แหนบนะครับ ดึงนะครับ 2 ตัวนะครับ ก็มีโอกาสเดี๋ยวจะรีวิวเสียงให้ฟังกันนะครับ ก็ขอจบวิดีโอไว้ก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามอยู่ประมาณ 130 ท่านนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ สำหรับผู้ติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมานะครับ ก็จบวิดีโอไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม